สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอกจากธราธารค้ายางนะครับ วันนี้ก็มียางยี่ห้อ Dayton รุ่น DT30 นะครับ มานำเสนอนะ เจ้าตัวยางตัวนี้ก็เป็นเบอร์ 195 นะครับทับ 55R15 นะครับ ผลิตโดยบริษัท Bridgestone นะครับ ยางตัวนี้นะครับก็ รับน้ำหนักต่อเส้นนะอยู่ที่ 515 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เติมลมอยู่ที่ 36 ปอนด์นะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วนความกว้างของกระทะล้อนะครับ สามารถใส่ได้ที่ 5 นิ้วครึ่งจนถึง 7 นิ้วนะครับ แล้วก็สมส่วนที่สุดก็อยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ เป็นยางที่ประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ในเกรด E นะครับ แล้วก็หยุดรถบนถนนเปียกนะครับ ได้อยู่ในเกรด E เสียงก็ อยู่ที่ 71 เดซิเบลนะครับ ก็ถือว่าไม่ดังนะครับ แล้วก็ ไม่เงียบจนเกินไปเนาะ มีมาตรฐานนะครับของมอก.ไทยนะครับ แล้วก็มีมอก.ของทางประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ ก็ยางไทยส่งออกนอกเนาะ ท่านใดที่อยากได้ยางคุณภาพไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ